ทำไมต้องเด็ดยอดดาวเรืองนะครับ คลิปนี้ มีคำตอบนะครับ สำหรับต้นดาวเรืองที่ปลูกเพื่อ ตัดดอกขายนะครับ จะต้องทำการเด็ดยอดเพื่อที่จะให้ ลำต้นนะครับ เป็นทรงพุ่ม เป็นทรงพุ่มแล้วยังไงต่อ เป็นทรงพุ่ม ก็จะทำให้มันมีกิ่ง มากขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดไม่เด็ดยอดจะเป็นยังไง โดยธรรมชาติของดาวเรืองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เด็ดยอดเนี่ย มันก็จะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีการแตกกิ่งก้านเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ ดอกที่มี ขนาดใหญ่ก็จะมีเพียงดอก หนึ่งดอกเดียว2ดอก3ดอกประมาณนี้นะครับ ส่วนการที่เราเด็ดยอดไปนะครับ มันจะทำให้เกิดการแตกพุ่มขึ้นมา มันก็จะได้ จำนวนดอกใหญ่เช่นเดียวกัน แต่ใหญ่น้อยกว่าไม่เด็ดยอด แต่ได้หลายดอก เพราะฉะนั้นแล้วคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าแน่นอน ทีนี้ วิธีการเด็ดยอด เราจะเด็ดช่วงไหนนะครับ ขอเกริ่นนิดนึงสำหรับดาวเรืองที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ทำการเพาะเมล็ดไปเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ณ วันนี้นะครับ วันที่ 26 มกราคม 2565 รวม นับตั้งแต่การเพาะเมล็ด 27 วันครับ ลงปลูก ลงดินเมื่อวันที่ 16 เมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมา 16 มกรานะครับ ได้ปลูกลงดิน ก็เท่ากับว่าตั้งแต่วันที่ปลูกลงดินมาจนถึงวันนี้ ประมาณ 10 วัน 10 วันนะครับ 10 วันเท่านั้น ทีนี้มาดูกันว่า ขั้นตอนในการเด็ดยอด นะครับ เราจะเด็ดยังไง เราจะดูยังไง เราจะเด็ดตรงไหนนะครับสำหรับเทคนิคของผม นะครับ ทีนี้ มาดูก่อนว่า ดาวเรืองตอนนี้เนี่ยที่มีอายุ 26 วัน 27 วันนะครับ จะมีกี่ชั้นละ อันนี้ให้นับเป็นชั้นนะครับ ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ให้กล้องโฟกัส นี่คือชั้นที่ 4 และชั้นที่ 5 กำลัง อยู่ในช่วงที่แตกยอดขึ้นมานะครับ ในการเด็ดยอดเราจะเด็ด ชั้นที่ 5 ออกไป หรือชั้นที่ 4 ออกไปก็ได้ แล้วแต่ว่า เกษตรกรผู้ปลูกต้องการให้มีขนาดทรงพุ่มแบบไหน ต้องการดอกขนาดไหนนะครับ แต่โดยส่วนมากเนี่ยจะเด็ดชั้นที่ 5 ออกไป วิธีการสังเกตแบบละเอียด ชั้นที่1คืออะไรชั้นที่1คือชั้นของใบเลี้ยง นะครับซึ่งแน่นอนใบเลี้ยงจะแตกต่างกับใบจริงนี่คือลักษณะของใบเลี้ยง นี่คือลักษณะของใบจริง นี่คือชั้นแรกก็คือเป็นชั้นของใบเลี้ยงนะครับ นับ ชั้นที่ชั้นถัดมาเป็นชั้นของใบจริงชั้นที่1ชั้นถัดมาเป็นชั้นของใบจริงชั้นที่2ชั้นถัดมา คือชั้นของใบจริง ชั้นที่3เพราะฉะนั้นถัดขึ้นไป เด็ดทิ้งครับ เด็ดทิ้งทีนี้เดี๋ยว ผมจะมาสาธิตวิธีการเด็ด นะครับแล้วก็เทคนิคของผมที่จะ ทำยังไงถึงจะเด็ดได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ครับ ดาวเรืองที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับตอนนี้ยอดข้างบนเนี่ย ยอดนี้นะครับจะเป็นชั้นที่5ทีนี้วิธีการของผมก็คือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ถ้าผมเด็ดเนี่ย สมมุตินะครับสมมุตินี่คือชั้นที่5มันก็จะเด็ด ได้ง่ายเหมือนกัน อันนี้ผมสาธิตวิธีการเด็ดแบบยอดอ่อนที่เพิ่งโผล่ออกมานะครับ มันก็จะเด็ดง่ายเหมือนกันแต่ปัญหาที่ผมเจอก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือ เวลาเด็ดแล้วเนี่ย มันขาดไปเฉพาะ ตรงนี้ครับ เวลาเด็ดของผมก็คือผมจะโน้มลงมาแล้วมันก็จะหัก แต่บางท่านบางคนเนี่ยใช้วิธีการจิก เมื่อไหร่ที่จิกแล้ว ตรงส่วนนี้ยังอยู่นะครับ มันก็จะ พุ่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นการเด็ดยอดเท่ากับศูนย์ การเด็ดยอดเท่ากับศูนย์นะครับทีนี้ผมก็เลย เด็ดแบบ ให้เขาโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ให้เขาโตขึ้นมาอีกนิดนึงให้เห็นได้ชัดเจนว่า นี่คือชั้นที่5นะเพราะฉะนั้นชั้นนี้เราสามารถที่จะ เด็ดทิ้งไปได้เลยนะครับ ต้นนี้นับกันใหม่นะครับ ตรงนี้คือชั้นที่1 2 3 4ผมต้องการแค่นี้ส่วนตรงนี้เด็ดออกไปนะครับวิธีการนะครับก็คือ จับ ใช้มือหนึ่งนะครับ ประคองใบของชั้นที่4ไว้ จากนั้น เราก็จะใช้อีกมือหนึ่งจับ ใบของชั้นที่5จริงๆแล้วต้นนี้เนี่ยผมปล่อยให้มัน โตขึ้นมานะครับมันก็เลยยาวขึ้นมาจริงๆ มันโตขึ้นมากมากเกินแล้วนะครับจริงๆแล้ว ให้มัน ยอดมันต่ำกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับวิธีการก็คือเราเด็ดทิ้งไปเลย แต่แน่นอนว่าถ้าเราปล่อยให้มันโตแบบนี้เวลาเราเด็ดเนี่ยมันจะชัวร์ก็คือมันจะไม่ พุ่งขึ้นไปเป็นต้นที่แบบสูงนะครับมันก็จะแตกเป็นทรงพุ่มออกมานะครับ ทีนี้เดี๋ยว จะให้ดูอีกต้นหนึ่งกลับมาที่ต้นเดิมก็แล้วกันนะครับที่เมื่อกี้เด็ดยอดที่6ทิ้งไป เป็นยอดที่6นะครับกลับมาที่ ยอดที่5นี่คือคู่ที่5คู่ที่6ก็คือเป็นคู่เล็กเมื่อกี้นะครับ คู่ที่5ก็ นะครับใช้เล็บจิกไปเลยก็ได้เรียบร้อยแล้วครับเราจะเหลือแค่4ชั้น มาดูอีกต้นหนึ่งครับ นับครับ1 2 3 4เราก็จับอย่างนี้นะครับแล้วก็เด็ด เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว ทีนี้หลังจากที่เราเด็ดยอดแล้วเนี่ย ดาวเรืองก็จะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ครับ เขาจะมีการแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ ทุกๆชั้นจะมีการแตกกิ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ1 2 3 4ก็เท่ากับ8กิ่งมันก็จะเป็นทรงพุ่มขึ้นมานะครับทีนี้ หลังจากที่เราเด็ดยอดเสร็จแล้ว เราควรทำยังไงต่อ นะครับ นั่นก็คือการกลบโคน นะครับจะต้องกลบโคน ทำไมต้องกลบโคน ให้ท่านผู้ชมดูลักษณะของลำต้นนะครับ มันจะเล็ก นะครับ เล็กมากเล็กกว่าบริเวณลำต้นส่วนกลาง นะครับ แล้วก็ ดาวเรืองเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่า ลำต้นของเขาเนี่ย สามารถที่จะ มีรากออกมาได้นะครับ มีรากออกมาได้ นี่เลยครับ พยายามโฟกัสกล้องให้เห็นนะครับนี่ก็คือมีรากอ่อนๆรากนี้จะมีหน้าที่ช่วยพยุงลำต้นนะครับ ในอนาคตเขาโตเป็นทรงพุ่มอย่างเนี้ย นะครับเมื่อไหร่ที่ดอกมีจำนวนเยอะๆเนี่ย มันจะมีโอกาสล้มได้ง่ายถ้าเกิดว่ามีลมพัดแรงๆหรือว่า ได้รับความชื้นแรงๆได้รับน้ำเยอะๆหรือว่าฝนตกหนักๆมันจะล้มได้เพราะฉะนั้นรากพวกนี้ช่วยได้การกลบโคนจึงเป็นประโยชน์ นะครับการกลบโคนจึงเป็นประโยชน์นะครับเราจะกลบเอาดินขึ้นมานะครับกลบ แล้วแต่ว่าจะใช้เทคนิคยังไงนะครับส่วนผมก็จะใช้เป็นช้อนปลูก นะครับที่เดี๋ยวจะเอาให้ดู เป็นช้อนปลูกแบบนี้นะครับเป็นช้อนพรวนนะครับก็ตะกุยดินขึ้นมาตะกุยดินแบบนี้ก็จะช่วยในการ กำจัดวัชพืชไปด้วยนะครับ ให้มาคลุมบริเวณ ใต้ ชั้นที่1มาดูตัวอย่างครับ นี่ครับ นี่คือ แถวที่กลบโคนไปแล้วเมื่อวานนะครับกลบโคนไปแล้วเมื่อวาน จะเห็นว่า ผมกลบโคนนะครับให้เกือบหรือปิด ชั้นที่1นะครับ นี่เกือบปิดนะครับ เกือบปิด เดี๋ยวหลังจากนี้ เมื่อเราให้น้ำนะครับดินมีความชุ่มชื้น ลำต้นของดาวเรืองก็จะ แทงรากออกมา รากของเขาก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ อยู่บริเวณดินที่เรากลบ เมื่อไหร่ที่เราให้ความชื้นให้ปุ๋ยเขาก็จะสามารถที่จะดึงธาตุอาหารดึงสารอาหารไปใช้ กับลำต้นของเขาได้กับต้นของเขาได้ นะครับและนี่ก็คือวิธีการในการ เด็ดยอดแล้วก็ เด็ดยอดเสร็จปุ๊บ ก็กลบโคนนะครับกลบโคนเสร็จหลังจากนี้นะครับ ประมาณ3วันนะครับประมาณ3วันได้รับความชื้นอย่างเพียงพอ นะครับจะมีรากออกมาเราก็เริ่มให้ปุ๋ย ได้เลยนะครับให้ปุ๋ยได้เลยปุ๋ยที่ให้ จะเป็นปุ๋ยน้ำก็ได้หรือจะเป็นปุ๋ยเกล็ด ที่พ่นทางใบก็ได้สำหรับสูตรนะครับ ช่วงนี้เป็นการเจริญเติบโตในระยะต้นเนี่ย ผมจะให้เป็นสูตร 2100 นะครับเป็นปุ๋ยยูเรีย หรือใครจะให้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอสูตร15 15 15 ก็ได้นะครับ หลังจากที่ได้ทำการเด็ดยอดไปนะครับเมื่อวันที่ 26 นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา4วันนะครับ4วันผลปรากฏว่าเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับ นี่คือยอดที่เราเด็ดไปนะครับตอนนี้เขาได้แตกกิ่งใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นกิ่งคู่นะครับ ส่วนที่เป็น กิ่งในชั้นที่3นะครับก็ มีมาแล้วเหมือนกันชั้นที่2ก็มีมาแล้วเหมือนกันนะครับชั้นที่1ก็ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่ก็มีมาแล้วซึ่งน่าจะเป็นกิ่งเล็กๆนะครับ โอเคครับ การเด็ดยอดก็มีลักษณะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับ เผื่อท่านผู้ชมได้ดูเป็นวิทยาทานแล้วก็ได้ดูเป็นตัวอย่างได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับว่า หลังจากทำการเด็ดยอดไปแล้วเนี่ยมันจะ ปรากฏเป็นอย่างไรนะครับจริงๆแล้ว2กิ่งนี้นะครับก็ แตกขึ้นมาหลังจากที่เด็ดยอด ได้ประมาณ1วันนะครับ1วันก็เริ่มมีตุ่ม มีตายอดขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับผมก็ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับสำหรับวิธีการเด็ดยอดดาวเรืองนะครับ ยังไงก็สามารถแชร์สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ